คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมเราจะมาเปิดไพ่ในหัวข้อเรื่องการเงินภาระหนี้สินที่คุณกำลังกังวลใจอยู่ภายใน3เดือนนี้คุณจะแก้ไขปัญหาได้คุณจะหมดหนี้คุณจะปลดล็อกไหมสำหรับคนที่กังวลใจเท่านั้นที่จะดูคลิปนี้มาดูกันว่าจะเป็นยังไงก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานดีๆนะพี่หมอจะเปิดไพ่ให้3ใบมาดูกันว่าไพ่อยากบอกอะไรภายใน3เดือนนี้คุณจะปลดหนี้ได้ไหมมาดูกันเลยค่ะแต่แน่ๆๆมาดูพร้อมกันว้าวขึ้นไพ่แบบนี้ค่ะคุณเป็นคนเก่งนะราชินีดาบยังไงคุณก็แก้ไขปัญหาได้อยู่ละความเก่งความเฉลียวฉลาดความแบบแก้ไขปัญหาเก่งมีไอเดียดีๆแก้ไขได้ผ่านไปได้อย่างแน่นอนโอ้เฮลเมตบางคนขอพรจากองค์ปู่พญานาคเลยนะเรื่องการเงินการปลดหนี้คุณจะสำเร็จสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยแล้วก็ไพ่ใบนี้7ถ้วยแปลว่าคุณมีโอกาสดีๆเข้ามาสำหรับคุณมีความโชคดีมีโอกาสดีๆเพราะฉะนั้นคุณจะแก้ไขปัญหาได้อย่างแน่นอนไม่ต้องกังวลใจนะคะจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับคุณและภายใน3เดือนนี้ไพ่3ใบนี้บอกว่าคุณจะหมดหนี้ใครบนบานกับองค์ปู่พญานาคไว้จะได้เดินทางไปแก้บนนะองค์ปู่พญานาคท้าวเวสสุวรรณนะคะพ่อปู่ฤาษีถ้า3สิ่งนี้คุณบนจะสำเร็จพิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้ได้ให้คุณโชคดีให้คุณหมดหนี้ค่ะ